Unbox Connect วันนี้ขอแนะนำ Dell PowerEdge R ห้าห้าศูนย์ ครับผม ชิ้นแรกเลยครับ ตัวเครื่อง Dell PowerEdge R ห้าห้าศูนย์ ครับผม อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับผม ชิ้นแรกครับ ตัวนี้เป็นตัวรางสไลด์นะครับ ถัดมาครับผม อุปกรณ์จัดสาย ถัดมาครับ สาย power ถัดมาครับผม ตัวหน้ากากพร้อมกุญแจ และสุดท้ายคู่มือครับผม พอร์ตการเชื่อมต่อด้านหน้าเครื่องนะครับผม ตำแหน่งแรกนะครับ Information ไอ ดี Quick Sync Service Tag ปุ่ม Power พอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ไอ ดี เอ ซี Direct ตรงนี้เป็น Micro เอ บี นะครับผม และจุดสุดท้าย วี จี เอ Port ครับ พอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังตัวเครื่องนะครับผม ตำแหน่งแรกครับ พอร์ต เอส เอฟ พี สิบ กิกะบิต ตรงนี้เป็น Option Port นะครับ Gigabit LAN ครับ ตรงนี้ให้มา สอง พอร์ตนะครับ ถัดมาครับ พอร์ต ไอ ดี เอ ซี ครับผม ถัดมาครับ พอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ และด้านล่าง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ถัดมาครับ พอร์ต Gigabit LAN ตรงนี้ให้มา สี่ พอร์ต เป็น option เสริมนะครับผม พอร์ต วี จี เอ ปุ่ม Information ไอ ดี และสุดท้าย Power Supply แบบ Redundant ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม